ครับพร้อมครับ
ครับจากการที่สถานีตำรวจภูธรเชียงกลางนะครับได้รับแจ้งจากผู้เสียหายนะครับ ซึ่งเป็นลูกสาวนะครับของพ่อเลี้ยงนะครับได้มาแจ้งความว่าน้องสาวของตนเองนั้นนะครับได้ถูกพ่อเลี้ยงทำอนาจารข่มขืนนะครับ ทาง พี่สาวเนี่ยนะครับได้ทราบว่านะครับมีน้าของน้องสาวเนี่ยนะครับพา น้องสาวไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับน้องสาว ทางพี่สาวเนี่ยก็สงสัยว่าไปตรวจอะไรนะครับ ทาง แม่ซึ่งเป็นแฟนของ พ่อเลี้ยงก็คือเป็นแฟน พ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของแม่นะครับ ก็ไม่ยอมที่จะบอกว่าเป็นอะไร ทางบุตรสาวคนโต ก็เลยสงสัยนะครับก็เลยไปที่โรงพยาบาลนะครับก็ทราบว่านะครับน้องสาวของตนเองนั้นได้ถูกพ่อเลี้ยงคือแฟนใหม่ของแม่นั้น นะครับได้ข่มขืนอนาจารบุตรสาวนะครับจึงได้มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับแล้วนำตัวซึ่งตัวของ น้องสาวของผู้เสียหายนั้นครับก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับก็สอบถามตัวน้องสาวว่าถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยได้กระทำอนาจารนะครับพนักงานสอบสวนจึงได้ดำเนินการตามขั้นตอนในการสอบสวนปากคำนะครับตามหลักของผู้เสียหายนะครับก็มีเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับทำการสอบสวนจนกระทั่งทราบว่านะครับพ่อเลี้ยงเนี่ยได้กระทำความผิดตามที่ผู้เสียหายได้มาแจ้งความนะครับหลังจากนั้นเจ้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับทางพ่อเลี้ยงเนี่ยได้ทราบจึงได้มามอบตัวต่อ พนักงานสอบสวนนะพนักงานสอบสวนจึงได้แจ้งข้อหาทราบหลังจากนั้นนะครับจึงได้นำตัวผู้ต้องหานั้นฝากขังต่อ ศาลจังหวัด ปัวนะครับซึ่งเป็นศาลที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบครับจากการสอบสวน ผู้ต้องหานะครับก็ยอมรับว่านะครับให้ได้ดำเนินการ กระทำชำเรานะครับ เด็กอายุ 12 ปีจริงครับซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเป็นสิ่งกฎหมายแล้วก็ต้องขอฝากไปยัง ทาง บิดานะครับหรือมารดาที่มีลูกติดนะครับเมื่อมีสามีใหม่นะครับต้องขอฝากเพราะว่าเหตุการณ์ที่นี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ตัวเด็กเองก็ได้รับความเสียหายนะครับพนักงานสอบสวนจะได้รวบรวมพยานหลักฐานนั้นดำเนินคดีกับผู้ต้องหานะครับ ในกรณีนี้จนถึงที่สุดต่อไปครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหา
ในส่วนของการแจ้งข้อหาก็คือข้อหา กระทำ นะครับด้วยกันนะ
สำหรับข้อสังเกตนะครับของกรณีที่เด็กอาจจะมีการถูกทำร้าย หรือรวมถึงถูกกระทำชำเรา หรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆ ในการทำให้เด็กเกิดภาวะที่จิตใจเศร้าหมองซึมเศร้านั้นนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ว่า 1. เด็กอาจจะมีพฤติกรรมผิดปกติครับ อาจจะมีเรื่องของการหงุดหงิดง่าย อาจจะมีเรื่องของการที่กิจวัตรประจำวันนะครับ ที่เคยทำอาจจะทำไม่ได้ดี หรืองานที่ทำไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากทำนะครับทำสิ่งต่างๆที่เป็นกิจวัตรประจำวันน้อยลง นอนไม่หลับก็ได้หรืออาจจะนอนมากเกินไปก็ได้อาหารก็อาจจะทานได้น้อยลงนะครับหรืออาจจะกินมากเกินไปก็ได้ แล้วก็อาจจะมีภาวะที่อาจจะหลบไป ร้องไห้คนเดียวอยู่คนเดียวตรงนี้นะครับถ้าเกิดท่านสังเกตว่าลูกหลานหรือคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงของบ้านของท่านนะครับมีภาวะแบบนี้โดยเฉพาะในเด็กเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องเข้าไปดูครับว่าเขามีความทุกข์ปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า โดยที่ขั้นต้นนะครับอาจจะสอบถามครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการรับฟังอย่างตั้งใจส่วนใหญ่ผู้ใหญ่นั้นมักจะถามเด็กคำเดียว แต่พอเด็กพูดอะไรออกมามักจะวินิจฉัยเลยว่าเขาดีไม่ดีผิดถูกแล้วพยายามสอน การทำสิ่งนั้นจะทำให้เด็กปกปิดแล้วไม่อยากพูดอะไรต่อไป นะครับดังนั้นการที่จะเข้าถึงเด็กกลุ่มนี้ได้จะต้อง เข้าใจครับรับฟัง อย่างตั้งใจและสามารถที่จะให้เขาระบายสิ่งที่อยู่ในใจออกมาทั้งหมดได้แล้วถึงค่อยมองว่าจะแก้ปัญหาสิ่งนั้นอย่างไรอย่างไรก็ดีถ้าเป็นเด็กถูกทำร้ายถูกกระทำชำเรา หรืออาจจะมีปัญหาด้านจิตเวชอื่นๆฆ่าตัวตายก็ตามนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าปรึกษาแพทย์จิตแพทย์และรวมถึงถ้ามีกรณีที่อาจจะมีการทำร้ายร่างกายกระทำชำเราจะต้องแจ้งตำรวจด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นการปกป้องเด็กคุ้มครองเด็กและทำให้เด็กสามารถเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาวะทางจิตที่ดีต่อไปในอนาคตครับ